อะไรนะ
แก้วเยติจะไปซื้อ
แก้วเยติอ่ะไปดูแก้วเยติก่อนทีนี้จะหิ้วไหวไหม โอ้แก้วเยติ เยอะมาก
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวไปดูราคาไปดูราคา สองร้อย
วิ
สี่สิบเก้าบาท
สีสายลุ้งด้วยอ่ะ
อันนี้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 ร้อยแปดสิบเก้า อันนี้ร้อยเก้าเก้า เอาดูก่อนดูก่อนเอาอันไหน เอานี้เหรอ เท่าไหร่
สองร้อยเก้าบาท
สองร้อยเก้าบาท สองร้อยเก้าบาท
ไม่นี่ไซส์เล็กน่ารัก
อันนี้
อันนี้ร้อยแปดสิบเก้า
เอาไซส์เล็กไซส์เล็กร้อยแปดสิบเหรอ
ร้อยแปดเก้า
ร้อยแปดเก้าอ๋อนี่ไซส์เล็กร้อยแปดเก้า เอาเอา เลือกเอาเลือกเอาจะเอาอันไหนเอาเลือกเอา
พี่ซื้อให้เหรอ
เอาซื้อให้ก็ได้อ่ะ
เอาสามอัน
สามอันเลยเหรอ ซื้อให้อันเดียวที่เหลือจ่ายเอา <laughs> ซื้อให้อันเดียวนะ
สองอันเอาสองอัน
เอาจ่ายเองอีกอันหนึ่ง เอาดิเลือกเอา ไม่เอาไม่ถูกใจ อ่าไม่ถูกใจ
นี่สีสวยนะ
อ๋ออันนี้สวย
ดูแบบคลาสสิกดีอ่ะ
อ๋อคลาสสิกดีเอา
นี่เธอมันเป็นแบบนี้อ่ะ
เออไหนดูสิ ไหนไหนดูถูกใจไหม
มันเป็นที่ใส่หลอดเหรอ
ที่ใส่หลอดถูกใจไหม ไม่ถูกใจอ่าไม่ถูกใจไม่เอา